หนูอันนี้เครื่องอะไรอ่ะ
อ้าวหนูไม่รู้ป๊าป๊าจะรู้ไหมล่ะ
หนูก็ไม่รู้
โอเคงั้นไม่รู้ก็มาเปิดดูสิ อันนี้เขาเรียกหม้อทอดลมร้อน
ทอดปลาได้ไหม
ได้
ถ้ารู้สึกพระเอามาทอด
มาทอดโกโก้ไง
ก็เอาไว้ทอดเหรอ
โกโก้มันทอดได้ด้วย
ได้นี่ไง
เอามาทอดแล้วก็กินเลยเหรอ
มัน นี่ไงมันมีตะกร้อหมุนเหมือนเครื่องคั่ว
นิดเดียว
20 ครึ่งสี่
สี่แล้ว
ห้า คั่วอะไร
ใส่ไหม
ใส่เลยไหม
ใส่ไหมก็ใส่เลย อ้าวใส่ไป
ไม่ได้ชั่งก่อนเหรอ
ช่างตัวนี้มันจะใส่ได้อยู่ประมาณ500กรัมระยะหวังผลเพราะมันต้องมีพื้นที่สเปซในการให้มันกลิ้ง
อันนี้คือ
พื้นที่ว่างไง นี่ไงเห็นไหมเป็นพื้นที่ว่าง อ้าวแต่ปุ๊บเราก็จะมาตั้งอุณหภูมิ
เด็กๆทำได้ไหมอ่ะ
อุณหภูมิ
ไม่เป็น
ไออุ่นลองตั้งดูสิ
ไหนมาตั้งนี่เวลาพอตั้งเวลาปุ๊บเครื่องก็จะเปิด
ตั้งเวลาเท่าไหร่
ตั้งไปเลยครับ30ก็ได้ลูก โอเค
ว้าว
เห็นไหมอุณหภูมิก็จะเริ่ม
หนูตั้งมั่ว
เห็นไหมครับมันจะเริ่มหมุนแล้วเห็นไหม ข้างในมันเริ่มหมุนแล้วเห็นไหมโกโก้กิ้งยัง
ไอ้คุณบอกว่าตั้งมั่วอย่า
เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันคั่วกันเสร็จแล้วดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อย่าไปจ้องมันลูกแสบตา ไฟกำลังขึ้นลูก
อ่ะดูซิไออุ่นดูซิ
เปิด
จับอย่างนี้เลย
เป็นไง ไม่ร้อนเนี่ยนะวิ
ไม่กลับกินไปแล้วอ่ะ
เอ๊ะ จะดูซิ
อันนี้ได้500ยัง
ฮะ อืม
อร่อย
เบ แกะง่ายมากเลยค่ะ โอเควางเลยปิดเลย
อุตส่าห์มาทำให้แต่ว่าก็ไม่ได้ค่าจ้างนะ